สวัสดีวันนี้เรามาดูฮิปโปโปเตมัส
ที่ไหนครับ
เขาชื่อว่าน้องมะขามกับ
เขาชื่อที่ไหนครับ ที่ไหน ที่สวนสัตว์อะไร
เชียงใหม่
อ่า เขาอยู่ไหนตอนนี้ตอนนี้ฮิปโปอยู่ไหน ฮิปโปหายไปไหน
กำลัง หลับอยู่
อ่า ฮิปโปหลับ มานี่แล้วลูก มานี่มานี่แม่ถ่ายฮิปโปให้ดูเร็วๆ
ฮิปโปเขามีลูกไหม
ถามที่ฮิปโปชื่ออะไรครับ
พ่อชื่ออะไร
แล้วหนูหนูไปดูมายังบอกพี่เขาที่หนูไปดูมาแล้ว
หนูไปดูสวนสัตว์เขาดินมาแล้ว
เออ
เฮ้ยอะไรเต็มเลยเนี่ย
หืมเขาดำน้ำโผล่แล้วนี่โผล่แล้ว เฮ้ยเขาชื่อมาริวัน
ตัวไหนมาลิ
นี่ตัวนี้มันชื่อมาริวัน แอ
ตัวไหน ตัวชื่อมาลิเหรอ
มานี่เร็วถอยหลังมาปื้มมา นู่นดำน้ำไปแล้ว
ไอ้ตัวนึงอ่ะ
มาแล้วหนูกำลังมา มีตัวหนึ่งกำลังมา
ไอ้มันเทวะไอ้ตัวอะไร
ฮิปโปลูก
มันชื่อว่าอะไร
นู่นมาแล้วอีกตัวนึงดำน้ำมาแล้วนู่นกำลังมา
ฮิปโปหรือหิน อันนี้ตัวอะไรเนี่ย มันเป็นจระเข้ตัวจริงเหรอจระเข้ของเล่น
นู่นมาแล้วปื้มมาแล้วนู่น นู่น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 
มันมันจะขึ้นบอกไว้ครับ
มากำลังมาแล้วเดี๋ยวตัวนี้โผล่แล้วเดี๋ยวตัวนี้โผล่แล้ว
นี่ฮิปโปมาดู
จะเอ๊ะ
โอ้ฮิปโป ฮิปโปทำไมจมูกยาวจังอ่ะนี่ตัวนึงโผล่หน้าขึ้นมาแล้วโป
แน
โดนกลับบ้านเล่ย
เฮ้ยโผล่มาแล้ว
ตาโปนไหม
ตาโปนสิ ตัวใหญ่มาก
ตรงนั้นได้ไหมไกลๆใกล้ๆ
มานี่ไปไหนมาดูฮิปโปนี่โผล่มาแล้วโผล่มาแล้ว เหมือนเล่นซ่อนแอบเลยอ่ะ เขาเล่นซ่อนแอบหรือเปล่าปื้ม
มันไม่ใช่ที่ซ่อนแอบดำนะ
ปื้มอย่าไปเดินชนพี่เขาสิ มาแล้วมาแล้วมาแล้วตัวนู้นมาแล้ว
ตัวไหน
น่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยโผล่มาแล้วโผล่มาแล้ว
อีกตัวหนึ่งเหรอ
ผลลงเน็ตแล้วเนี่ย นู่นโผล่แล้วหน้าโผล่มาแล้ว
โผล่มาหน่อยนึงเหรอ แม่มีขี้ฮิปโปด้วย
นี่ฮิปโปขี้
แม่ตัวไหนชื่อมาริวันน่ะ
ชื่อมาริวันกับวีระเลยนะ
ตัว มาริวันตัวหลังโผล่ตัวนั้นไง มาริวันมันไม่ใช่ตัว
มาริวันเป็นลูกของแม่มะลิ
ตัวนี้ไงตัวนี้เป็นลูกของแม่มาริไง
อืมใช่ครับ แล้วตัวนี้ชื่อแม่อะไรแม่มาปื้ม
หนูเป็นคน อ่ะอันนี้ตัวอะไรอ่ะ
จระโป
จระเข้ ฮิปโปสามารถกัดจระเข้แรงขาดเป็นสองท่อน
ครับ
ใช่ ตายเลย
ตายเลยไงแล้วทำไมโผล่มาแต่ตูดแล้วหน้าไปไหน
ใช่ ตัวไหนพูดมาแต่ตูด
หน้า ตูดโผล่ขึ้นมาหน้าไปไหน
นี่มัน
นี่เดี๋ยวเขาซื้ออาหารเลี้ยง
ถ้าเกิดอาหารกระเด็นขึ้นมาข้างบน
เดี๋ยวเขาซื้ออาหารโผล่มาแล้ว โผล่มาแล้วหน้าโผล่มาแล้ว
ไม่เห็นตูดมันกระดกขึ้นมาไหม
เดี๋ยวถ้าเขาซื้ออาหารเลี้ยงฮิปโปนะแล้วเขาก็จะอ้าปากเดี๋ยวเรามาถ่ายกัน
หนูขอไปให้อาหารฮิปโปได้ไหม
พี่เขาเรียกฮิปโปมาให้ ยืนดูเฉยๆนะไม่ต้องไป
อยากให้อาหาร
ยืนตรงนี้ ต้องไปเรียกพ่อมา
เพราะเขาไม่ให้ไง
อืมขึ้นมาแล้ว
ตัวไหนชื่อว่ามาริวัน
นี่นี่นี่เขาเหวี่ยงแล้ว นี่นี่นี่เขาดูนะเขาโผล่มาแล้ว นี่เพิ่มดูเขาหน่อยอุ้ยมาแล้วสามตัวเลย อืมอืมสามตัวเลยคราวนี้นู่นมาอีกตัวแล้ว
ปากมันใหญ่กว่าตัว เราอีก
นี่อาปากรอแล้วนี่อืมเพิ่มนี่เพิ่มดูนี่
ไม่รู้นะนี่
เพิ่มนี่
ฮิปโปโปเตมัสเหรอ
อุ้ย
ใหญ่มาก
เดี๋ยวเขาดูนะเขาโผล่ขึ้นมาข้างบนเลยปื้ม
แล้วเขาจะขึ้นมา
แล้วอีกตัวนึงไม่มากินเลย
แล้วอีก แม่เห็นปาก
อุ้ย
เขาจะขึ้นมาบนบกไหมแม่
อาปากแล้วอาปากแล้วอาปากแล้ว อุ้ย
แล้วคอยดูเขาจะขึ้นบกไหม
เดี๋ยวเขาโผล่ขึ้นมานี่
ถ้าเกิดเขาเดินมาถึงบกอะ
โอ้มันกัดมันเนี่ย
ฮิปโปโปเตมัส ฮิปโปภาษาอังกฤษว่าอะไรแม่
ฮิปโปโปโลมัสนู่นนู่นขอบคุณครับก่อนปื้มขอบคุณครับก่อนแล้วขอบคุณครับอ่ะเวียงเลยเวียงแรง ฮึบ
โอ้
เอ้ย <laughs> ไม่เอาแล้วปื้ม <laughs> ขอบคุณครับก่อนแล้วขอบคุณครับก่อนเวียงแรงเวียงแรงเวียงแรง
อ้าปากก่อน
รออ้าปากก่อนรออ้าปากก่อน เฮ้ยมานี่ ปื้มมานี่เร็ว ปื้มปื้มไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเดี๋ยวมานี่เร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่ไปซื้อให้ให้แม่ไปซื้อ
โดนเด็กแย่งกล้วยมา เดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่ไปไปขอตังค์พ่อมาซื้อไป เหวี่ยงดิเหวี่ยงไปไกลๆนู่นเหวี่ยงไปไกลๆเหวี่ยงเหวี่ยงไปไกลๆเดี๋ยวให้เขาเหวี่ยงก่อนเดี๋ยวเราค่อยเหวี่ยงทีหลัง
เขาไม่ยอมอ้า
หลับแล้วฮิปโปหลับแล้ว
ไม่ได้รับ
เหมือนหลับเลย เดี๋ยวกันเดี๋ยวจะถือไว้ก่อนลูกถือไว้ก่อน ถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนยังไม่ต้องเวียนถือไว้ก่อนลูก
หนักหัวค่ะ
สงสัยง่วงนอนแล้วปื้มง่วงนอนแล้วตัวนั้นเอ้ย
ขึ้นมายัง
ดูดิไม่ยอมขึ้นสงสัยอิ่มตัวนั้นอ่ะ เฮ้ย
มันต้องกินแตงโมอ่ะ
เฮ้ยเอาไปคืนเขาเลยปื้มเอาไปคืนเลยเอาลูกเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ไปแล้ว
หนูขอไปขอลูกเล็กเขาได้ไหม
ไม่เดี๋ยวแม่ให้พ่อไปไปซื้อ เดี๋ยวไปเดี๋ยวแป๊บนึงถ่ายเสร็จก่อนเดี๋ยวแม่ให้พ่อไปซื้อ
แม่กล้วยแตกเลย
เดี๋ยวแม่ให้พ่อไปซื้อ
แม่กล้วยแตกเลย
เขาไม่กินแล้วปื้มเขาอิ่มแล้วมั้ง
อ้าปากคออย่างนั้นน่ะขยับ
ไม้ไม้เพิ่มไปอะไรไว้
อ้าว อุ้ย
อะไร
อุ้ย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 
เป็นอะไรอ่ะ มันเหมือนเป็นอะไรอ่ะ
มันตกใจ
ตกใจอะไรอ่ะ
อุ้ยเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งไปมันตกใจ มันกลัว
มันกลัวอะไรอ่ะ
มันกลัวคน ฝนตกแล้วปื้ม
เอากล้วยอีก
ฝนตกแล้ว มันหนีไปแล้ว ฝนตกแล้วไปเดี๋ยวไป
ก็หนูอยากให้พ่อเอาตังค์มาซื้อกล้วย
ฝนตกแล้วไปเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่
ก็หนูอยากดูฮิปโป
อ่ะ bye bye ก่อนฝนตกแล้วไปเร็วฝนตก
เฮ้ยหนูยังไม่ไปไป
ไปดูเต่าไปดูเต่าไปดูเต่า
ดูฮิปโปกัน
ฝนตก
ไปดูดูฮิปโปกัน
ฝนตก
兜晒咁多佢一次過。
ไม่ได้แล้วฝนตกกลับแล้ว อืม